โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JAMES the J ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาต่อกันเลยนะครับ Pokemon White สองนะครับภารกิจของเราตามหาโปเกมอนฟาร์มที่มันหายสาบสูญนี่มันหายจริงๆหรือเปล่าอ้าวเจเนอร์นะครับ เปิดมาเนี่ยคลิปที่แล้วนะครับ ได้ดวลกับ อ้าวกดผิดกดผิดครับ กดผิด ที่คลิปที่แล้วนะครับ ได้ดวลกับ คิมนะครับ เกือบแพ้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้คิมก็ผมช่วยผมตามหาโปเกมอนที่หายนะครับ ช่วยหาอะไร <laughs> ช่วยหาอะไรขออภัยคิมเพื่อนผมด้วยด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โหเลเวลหก very good เอ้ย มาสิครับอ้าวเลือดเลือดเลือดลืมไป โอ้โหแรงเราแรงใช้ได้ อือหือ เรียบร้อยโอเคโอเคมันมีสองตัว เดี๋ยวมาเก็บเวลเก็บเวลให้ให้เออ เออให้ให้แมวแมวโอ้โหลืมไปไอ้แมวมันติด ชานะครับหรือติดไฟฟ้านี่แหละติดชา ลืมไปเลย เอาเอาเป็ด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  อ่าโอ้ตาย เอ้าโคตรเบาเลย โอ้โหโคตรแรงใจเย็นใจเย็นพวก มาต้องเปลี่ยนโปเกมอนซะแล้วเนี่ย โอ้ยลืมผมลืมเติมเลือดครับ ลืมเลยนะครับลืมเติมเลือด เอ้ยใจเย็นโอ้โหเบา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 ให้เบาอยู่เบาอยู่ เอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะพวกใจเย็นใจเย็น ไม่เกือบ โอเคโอเคโอเคโอ้โหเปิดแรกมาก็เกือบแพ้ ไม่เกือบแพ้แล้วครับ อะไรอะไรอะไร มาดิครับมาดิครับ โอ้โหเราเราแรงจะได้ อือหือไม่เข้าไม่เข้าจะเก็บเวลให้แมวแต่ว่าแมว อ๋อโอ้โหแมวได้สิบหก อ่ะ อ้าวได้เรียนท่าใหม่ด้วยดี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  อ่ะเสร็จแล้ว เอ่อโปเกมอน อ่าโอเค back back ไหนไหนไหนนะ นี่ไงครับ ยาแก้ชา เรียบร้อยชาเรียบร้อยโอเคแก้แล้ว แล้วก็ โอเค แล้วก็ไปต่อได้ X Attack อ๋อใช่อ๋อ นี่เป็น นี่เป็นไอเทมครับ ดูซิไอเทมเหรอ ให้ตัว โอเค อันนี้ให้ให้ให้นะครับ ผมให้โปเกมอนที่ผมเล่นประจำเรียบร้อยเจอตัวอะไรเอ่ย อืม แม่หมาเหรอ เพศเมียด้วย ไม่เอานะ ไม่เอา ถ้าอะไรวะนั่นนะ โอ้เบาเกิน อือหือ อันนี้สิ อู้แรงใช้ได้ อ้าวอ้าว เอาจริงดิ ถ้าก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าก็ใช้ได้ โอเค อืมผมควร ทางไหนต่อนะครับเนี่ย ผมพอ อ่าผมว่าไปเติมเลือดก่อนนะครับ คิม คิม หาโปเกมอนเอ่อ หา เอ่อ หาเจอหรือยัง มองอยู่ตรงนั้นน่ะมองอยู่นั่นแหละ มองอยู่ตรงนั้นแหละ หาโปเกมอนหรือยัง เดี๋ยวผมไปฮิวเลือดก่อน ทุกคนอาจจะสงสัยผมฮิวยังไง ไม่ต้องกลัวครับ ที่นี่มันคือฟาร์ม และคนฟาร์มที่นี่เขาฮิวเลือดให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ฟาร์มเขาใจดีมาก แล้วคิมเอ๋ยคิม หวังว่าเจอโปเกมอนที่หายยังนะถามจริง <laughs> เจอยัง ยังอีก ยังอยู่ตรงนั้นแหละ เอ้ยอะอะไรวะ เอาคิม อะไรอะไร เอาไปนู่น เอาไปนู่นไปนู่น โอเค ตามหา ตามหา โอเคใจเย็นใจเย็นอ้าว เจอโปเกมอนอีกแล้ว ตัวอะไร อืม ธาตุเลเวลห้าเหรอ ธาตุน้ำหรือเปล่า ฆ่าทิ้ง <laughs> อ้าวข้อความ เดี๋ยว ข้อความ ข้อความเอ้ย กดตินอ๋อธาตุน้ำ บอเอา โอ้โห นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง ไม่อยากเปลี่ยน อือหือนัดเดียวเจาะ อ่าเลเวลสิบเอ็ดแล้ว เฮ้ย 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 นั่นมันใครวะ เอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย มึงใครอ่ะ ฮะ คุณคุณจังแฮะ มันเคยเจอมา โอ้โห โอ้โห รู้ไหมวูนี่รู้ไหมคือใครฮะ ท่านผู้ชมเคยดูการ์ตูนโปเกมอนนะครับ ภาค Black and White นี่ ไอ้นั่นมันไอ้พวกแก๊งพลาสมาจำได้แม่นเลยครับ ไอ้พวกวูนี้น่ะเป็นแก๊งที่แบบจะว่าไงดี ดังที่สุดในเขตนี้ และเป็นคนร้ายในเขตนี้ซะด้วยนะครับ เกมโปเกมอนภาค White กับ Black สองน่ะ มีแค่แก๊งตัวร้ายตัวเดียวนั่นก็คือแก๊งพลาสมานะครับ พวกมันน่ะจะเป็นแก๊งที่ไปขโมยโปเกมอน แล้วก็จะขอจะครองภูมิภาคนี้โดยใช้โปเกมอน แล้วก็มีหัวหน้าใหญ่มันจำชื่อไม่ได้หรอกจำชื่อไม่ได้นะครับ ไม่ เฮ้ย มึงอ่ะ ดึงเอากูเปล่า เฮ้ย ขอขออภัยคำไม่สุภาพด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ใช่ไหมที่ขโมยสัตว์ ใช่ไหมฮะ ฮะมิคิดว่ามึงเก่งเหรอฮะ ก็มาดิครับเหมือนลอยเวน ขออภัยคำไม่สุภาพด้วยนะครับ มึงมาดิ ฮะ กล้าโดนก็เปล่า อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเฮ้ย เฮ้ย หมาจะ เฮ้ย อ้าว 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 ให้ทีเอ็มเราไป ให้ ให้ ให้ท่าไปปุ๊บ แล้วก็หนีไปเลย โอ้โห เอาทางฟาร์มเป็นไรต่อ เอาคิม คิม คิม คิมเป็นไร ไม่ดีใจเหรอคิม ใจเย็นพวก โอเค โอเค อ้าว เจอโปเกมอน เจอโปเกมอนคือตัวอะไรเอ่ย ไอตัวนี้อีกแหละ เอ้ย งงว่ะ เจอแก๊งพลาสมาอยู่ดีมันหนีไปไหนก็ไม่รู้แหละ ไม่รู้มันหนีไปไหนของมัน นึกว่าจะสู้ที่ไหนได้ ยังไม่ได้สู้เลย อือหือ ฆ่าทิ้ง เดี๋ยวโปเกมอน ตัวอะไรฆ่าทิ้ง ใจเย็น เดี๋ยวให้เมียวเหมียวจัดการ การหน่อยสิ อะไรนั่นน่ะ อะไรวะ น่าจะเพิ่มพลังงานสักอย่าง บับบับเบิ้ลเหรอเนี่ย <laughs> เอาจริงดิ มันไม่แรงหรอก เอายังไม่ตายอีก สแคลช ทีเดียวตาย เรียบร้อย โอเค ไงต่อว่าไงต่อ ใส่เราช่วยฟาร์ม ช่วยช่วยหาคนที่ขโมยของแล้วนะเนี่ย ทางนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ มีเทรนเนอร์ เฮ้ย หนึ่งหนึ่งเปล่า อ้าว หนึ่งหนึ่งเปล่า อ้าว เดี๋ยว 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 มาดิ โอเค ลำบากที่จะคนมีทนท้าว่ะ เอาแมวเมียวว่ะ เลเวลหก โอ้โห โหแน่นอน มาดิ มาสิครับ โอ้โห แรงนะ ร้อนแรงใช้ได้ ไม่เข้า มาดิครับ โอเค งั้นลองให้แมวตัวนี้จัดการหน่อยสิ เอาตัวอะไรมา เฮ้ย ธาตุพืช เหรอ อ่า อ่า เดี๋ยว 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 ผิดท่า ผิดท่า ขออภัยครับ ผิดท่าเมื่อกี้ไม่มอง เอาเฮ้ย เป็นไรวะ งงเลย โอ้โห โอ้โห แรง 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 ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวให้ สุ จำชื่อไม่เชื่อเชื่อนะ ตัวที่ผมเลือกทั้งตัวแรกนะ ก็โหดนั้นเนี่ย เฮ้ย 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 เมื่อกี้ลดอะไร สปีด โอ้โห ลดสปีด ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห เออ ลืมไปธาตุพืชกับธาตุพืช <laughs> ลืมไป ธาตุพืช ธาตุพืชว่ะ ตรงนี้ มัน เออ ใช่อย่างนี้แหละ โอเค ขอบใจ โปเกมอนบอลเหรอ แค่อันลูกเดียวเอง โอเค ขอบใจ ขอบใจ หิวเลือดให้ผม ขอบใจ ขอบ ขอบคุณครับ ผจญภัยยังไม่จบนะครับ ไงต่อวะ อืม ลองไปหา น่าจะต้องไปหาไอ้คนนั้นนะครับ จำ จำได้ไหมคลิปแล้วนะ ไอ้คน ไอ้คนนั่นไงครับ แชมเปี้ยน นั่นไงครับ อืม โอเค ต้อง ต้องตามเขาไป เอาเด็กน้อย เด็กน้อย เออ มีเด็กน้อยด้วยเหรอ ต้องใส่เป็นลูกศิษย์ เฮ้ย ลูกศิษย์ ลูกศิษย์คนนี้ใช่ไหม โอ้โห มันจะท้าผม ดูซิผมจะแพ้ไหมเนี่ยครับ ยาผมก็น้อย โอ้ ตาย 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 ผมไม่กล้าสู้นะครับ กลัวมันเลเวลสูงกว่า เฮ้ย ธาตุน้ำ เร็วโห เลเวลเก้า เลเวลเก้า เนี่ยฮิวเลือดมา โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห critical hit โอ้โห ทีเดียว <laughs> โคตรแรง อ๋อ ขอบใจครับสำหรับเลเวลนะครับ ประมาณร้อยแปด โอเค ร้อยแปดสิบ <laughs> ไปดิ สวัสดีครับ โอ้ my gosh ธาตุไฟ ธาตุไฟ ตายแล้ว ตายแล้ว จิบได้ โอ้ เกือบ เอ้ย แบบ เอ้ย เกือบ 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 อือหือ อุ้ย เกือบ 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 อือหือ ใจเย็น ใจเย็น พวก ใจเย็น ไป เรียบร้อย โอเค โอเค ขอบใจครับ ท่านเอ๋ย ขอบใจที่ให้ต่อสู้กับเด็กน้อยนะครับ <laughs> โอเค ต้องใส่ฮิวเลือดให้โปเกมอนผมนะ โอ้โห ให้เรียกได้ไหมเนี่ย เฮ้ย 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 ท่าน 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 ท่านครับ ขอ ขอ ขอโปเกมอนหน่อยครับ ได้ไหม ได้ไหม อ่ะ อ่ะ เรียกไม่ได้ เรียกไม่ได้ เอา เอา กดปิดบุกแล้ว เอ้ย ขอ ขอ ขอหน่อยครับโปเกมอน ขอ ขอหน่อย ขอหน่อย เอา สลัด เฮ้ย อันใครวะ เฮ้ย ใครวะ อ๋อ ต้องศาสตราจารย์ เนี่ยเหรอ อะไร บล็อกอะไร โอ้โห กด yes ไปไม่ได้เป็นอะไรขึ้น อ้าว เหรียญ เหรียญเกียรติยศเหรอฮะ อืม เหรียญอะไรสักอย่างนั่นแหละ <sighs> เอาละ ถึงเวลาที่จะออกเดินทางต่อกันนะครับ เอาเฮ้ย เฮ้ย มีอะไรมาบอกเหรอฮะ เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 ขอโปเกมอนได้ไหมครับเนี่ย โอ้โห ขอหน่อยไม่ได้เหรอ โอ้ ไม่สงสัยยังไม่ได้ เอาละ ออกเดินทางต่อนะครับ น่าจะไปไหนต่อนะเนี่ย น่าจะไปทางนู้นต่อนะครับ จำไว้ว่าทางนั้นมันไม่ยอม ไอ้คนนี้แหละไม่ยอมให้ผ่าน เฮ้ย ยังไม่ได้เลยเหรอ อืม ต้องทำภารกิจอะไรสักก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปได้ต้องทำภารกิจก่อนนะครับ วันฟาร์มเหรอ อืม ภารกิจอะไรนะ จำไม่ได้ จำไม่ได้ น่าจะให้กลับไปเมืองอันนั้นครับ หรือเปล่านะ ก็จำไม่ได้ เฮ้ย แกะ เอ้ย แกะ โอ้ย หลบหน่อยแกะนี่ ลำบากข้างนอกแกะนี่นี่ น่าจะให้ทำภารกิจนะครับ ทุกทีที่ไม่ให้ผ่าน ใครสังเกตหรือเปล่า ถ้าไม่ให้ผ่านแปลว่าให้ทำภารกิจครับ เจอมาแล้วนะครับ เจอมาแล้วครับ เออ ผมนั่งเก้าอี้นะครับ <laughs> นั่งเก้าอี้เล่นนะครับ ต้องถามนะ เก้าอี้มันเสียงอี้อะไรสักอย่าง ไม่ต้อง ไม่ต้องถามนะ เก้าอี้มันเสียงอะไร <laughs> น่าจะให้กลับไปไหนสักก่อนนะครับ อืมโปเกมอนเซ็นเตอร์ฮิวเลือดก่อนนะครับ ศาสตราจารย์เออด็อกเตอร์เออด็อกหมอเออเออนางพยาบาลโอ้ยจำไม่ได้ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ศาสตราจารย์ละชื่ออะไรหมอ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 โอเคอาจารย์โอเคเอ้ยน่าจะชื่อชื่อหมอชื่อหมอครับ ขอบคุณครับ อ่าอ่าโอ้ยบังคับยากเนาะ มันจะไปไหนสักแห่ง น่ากลับไปหาสัตว์ เฮ้ย เอาเฮ้ยมาอะไรเร็วจัง อะไรบออะไรอะไรเหรอ อืม มันมีไอ้ไอ้นี่มันให้ท่าเห็นเห็นมันให้อะไรมานะ โอเคครับขอบคุณครับที่ให้ เจมอะไรสักอย่างนี่ อะไรอะไรอะไรสักอะไรเกี่ยวกับ เอช พี หรือเปล่า กลับมาบ้านเหรอ อ้าวมาเจอโปเกมอนเฉย ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ กาทิ้งเออใจเย็นครับ โอเคนัดเดียวเจาะโอเคใช้ได้ น่าจะให้กลับบ้านหรือเปล่าไม่น่าใช่ครับ อ้าว โอ้ยเจอบ่อยแล้ว ออกมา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 โอเคโอเคฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง โอเคไปต่อนะครับ ไปไหนรู้ไหมน่าจะให้ไปนู่นนะครับไปต้องใส่ไปได้ต้องใส่ไปได้แล้วครับ มันต้องให้มีบอยสักอย่างหรือเปล่า นี่เหรอ อันนี้กับไอเฟลเหรอเฮ้ยคนละเรื่องแล้ว อืม เอาละไปต่อไปต่อนะครับดูซิไปได้ยังถ้าไปได้แล้วก็สุดยอด อ้าวผมจะไม่อยากจับ อืมไปไม่ได้เลยเหรอ โอ้ปะโถย ให้ทำอะไรต่อนะ เฮ้ยผมไม่ค่อยดูโปเกมอน ว่ะ ถ้าผมดูก็สุดยอดแล้ว เอาไว้บอล X Speed โอ้ร้อนแรงใช้ได้ แต่ให้ไปหาคนที่ก่อนเหรอ อืมให้เรียกเหรอ อืม โอเค หาใครศาสตราจารย์หรือเปล่าหรือเปล่าว่า หาคนนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่ ไปหาใครสักคนนี่แหละ แต่ก็ไม่ใช่ เอ่อลองเข้าไปในบ้านสิ ไม่ต้องกลัวนะครับเข้าไปบ้านคนก็โอเค ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ น่าจะกลับไปหา ศาสตราจารย์น่าจะศาสตราจารย์นั่นแหละ อืมกี่นาทีแล้ววะ โอ้โห จะเก้าโมงแล้วเหรอเนี่ย สงสัยให้ไปหาใครสักคนหรือเปล่าว่า เฮ้ยจะไม่ได้จะไม่ได้ เฮ้ย อ๋อ จำได้แล้วนะครับ <laughs> ผมไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าผม ไปตอนที่ผมดูโปเกมอนภาคอื่นนะครับถ้าเกิดฝั่งไงไม่ให้ไปนะครับให้ไปยิมนะครับ เอาล่ะคลิปนี้ ผมขอไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับคลิปหน้ามาตียิมแรกนะครับเอาล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยผมชื่อ Jamie the J นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ มาเตอมาตียิมนะครับคลิปหน้าโอเคโอเคโอเคนะครับคลิปหน้าตียิมโอเคสวัสดีครับเจอกัน